วันนี้ผมกะจะพาเพื่อนๆไปพบกับพระ หลักๆพระ เก่าๆ พระหลักๆพระเก่าๆนะครับสวัสดีครับพี่บัณฑิตนะพระในตำนาน นะครับก็ได้อยู่ละวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพา นะเพื่อนๆไปพบกับพระเครื่องกัน นะครับอ่ะไปเลยดีกว่า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กันไป วันนี้ผมก็จัดหน้าพระไว้ให้แฟนเพจประมาณนี้ มีอะไรกันบ้าง เอาง่ายๆครับ นะใครจะเล่นแบบไหนไม่ผิดบาปอะไร แต่สำหรับผมนะ ผมมีความเชื่อว่าพระเก่า นะครับ ศักดิ์สิทธิ์ นะทำให้เกิดตำนาน นะครับ เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพุทธคุณพระเครื่องจึงก่อเกิดวงการพระเครื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับผมมีความเชื่อว่าพระเก่าเอาพูดตรงๆพระเก่าดีกว่าพระใหม่ นะครับ แค่นั้นเองนะครับหนึ่งอย่างในความเชื่อของผมนะแล้วเวลาผมจะเช่าพระอะไร ผมไม่มี ราคากลางที่ให้ใครมากำหนดผมศรัทธามากผมก็เช่าแพง อันไหนผมไม่ศรัทธาให้เขาเล่นกันแพงผมก็ไม่เช่า นะฉะนั้นการตั้งราคาพระเครื่องของผมผมตั้งจากตัวเองเป็นที่ตั้ง นะครับแล้วผมก็เอามาแบ่งปันแฟนเพจนะครับในราคานะครับที่ผมตั้งเหมือนกัน นะแต่ส่วนมากก็คือ จะถูก นะครับแต่สำหรับเรื่องการรับประกันการันตีถ้าเก๊ผมคืนเพิ่มให้ผมไม่ได้คืนราคาเดิม นะทุกวันนี้วงการพระเครื่องมันผิดเพี้ยนไปเยอะ นะครับ ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันใครเล่นแบบไหนก็ ว่ากันไปส่วนผม นะผมจะแฝงด้วยวิธีการดูพระ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยดูพระเป็น นะครับนะจะได้เอาความรู้เนี่ยไปใช้ไม่ให้โดน หลอก ไม่ให้ไปโดนพระเก๊นะครับยังหาพระแท้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่พระเก๊ห่างๆแฟนเพจผมต้องไม่โดน ครับอ่ะ วันนี้เรามาคุยวันนี้ผมซื้อพระปิดตามานะครับเอาพระปิดตามาฝาก เพื่อนๆนะครับที่เก็บเก่าบ้างไม่เก่าบ้างก็ มีคนถามผมว่า เอาเพื่อนๆคิดว่าในถาดเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ พระเครื่องในถาดเนี้ยให้เพื่อนๆประเมินว่าถาดเนี้ยเท่าไหร่ ให้เพื่อนๆประเมินว่าในถาดเนี้ยเท่าไหร่ นะครับ ให้เพื่อนๆประเมินว่าเนี่ยพระไม่ได้มีตลับเพชรไม่ได้มีตลับทองเลย ในเนี้ย ทุนผมประมาณเท่าไหร่ 270,000 ในถาดนี้อ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงถาดเนี้ยครึ่งล้านประมาณ 500,000 ถาดเนี้ยประมาณ 500,000 เอาว่าถาดเนี้ยนะฮะครึ่งล้าน ประมาณ 500,000 500,000 อาจจะไม่อยู่ด้วย นะครับ ไปดูกันว่าเฮ้ยในเนี้ยเงิน 500,000 เงินครึ่งล้าน อยู่ในถาดแบบเนี้ยอ่ะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ก็เริ่มต้นจากผมอยากให้เพื่อนๆได้รู้จักพระเก่าๆนะฮะอ่ะขอถาดว่างๆสักหนึ่งใบ เล็กๆไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่มาก อ่ะขนาดกลาง อ่ะพี่โอถาดนี้ออกให้โน้ตหน่อย โอเคอ่ะขยับไปเอาถาดเล็กมาโอเค แม่เอาถาดใหญ่มาเลยงั้นเอาถาดใหญ่มาเลยใบนั่นแหละพอมีพื้นที่แล้วเราใช้ถาดใหญ่ได้ ค่อนข้างที่ก็ไม่ค่อยจะมี นะครับ อ่ะนะฮะ ก็ประมาณนี้ นะครับ อ่ะผมก็กำ พระปิดตามาสักกำมือหนึ่ง นะครับก็จะมีเพื่อนๆถามผมกันบ่อย ว่าพี่โอ๊ต พระปิดตา เมฆพัดเนี่ยดูยังไง จัดให้สักคลิปหนึ่ง นะครับ ทุกอย่างนะครับคุณต้องรู้วิธีการผลิต เมื่อคุณรู้วิธีการผลิตคุณก็จะรู้ว่าพระแท้เก๊ดูตรงไหน ปัจจุบันไม่อยากจะพูดปวดกระบาล เหรียญพระบล็อกถอดซิลิโคน เนื้อทองคำ เอามาเล่นเป็นแท้กันเฉย ปวดตับไปซีกหนึ่ง นะไม่เป็นไรไอ้ตรงนั้นก็ปล่อยเข้าไปใครจะรักจะเล่นแบบไหนก็แล้วแต่แต่พระสำหรับผมเล่นพระแท้กับเก๊ นะไม่ได้เล่นว่าอันไหนขายได้หรือขายไม่ได้ นะครับสำหรับเนื้อเมฆพัด นะ พระเมฆพัดเนี่ยง่ายๆนะครับเขานะผสมโลหะ โดยสารตั้งต้นเนี่ยเอาตั้งต้นก่อนนะครับเป็น ทองแดง กับตะกั่ว ตั้งต้นเนี่ยเป็นทองแดงกับตะกั่ว ทองแดงตะกั่วเข้ากำมะถัน นะครับทองแดงตะกั่วเข้ากำมะถัน นะครับก็จะเกิดเป็นเนื้อเมฆพัดมานะฉะนั้น นะการหลอมทองแดงรวมกับตะกั่วนะครับในอดีต เมฆพัดเนี่ยเขา ไม่ได้เย็นตัวเลย ไม่ได้คือแบบไม่ใช่หลอปุ๊บแล้วจะเย็นตัวเลย เขาจะไม่เย็นตัวเลยเขาจะใช้เวลาในการเย็นตัวเนี่ย นะ3 วัน เป็นต้นไป นะเราก็จะเห็นว่าพระในเมฆพัดเนี่ยเพื่อนๆดูนะเขาจะมีรอยเหนอะ ตามซอกเนี่ย จะมีรอยเหนอะถ้าตามซอกคือเขาค่อยๆเย็นตัว นะครับแล้วก็ประกอบกับทำไมตามซอกเนี่ยมันถึงเหนอะเยอะ นะครับก็ให้เพื่อนๆนึกถึงคลองอ่ะเวลามันคดๆอ่ะขยะจะไปกองตรงนั้น นะฮะฉะนั้นอันไหนที่เป็นซอกเป็นมุมอ่ะเป็นหลืบเนี่ยนะครับเขาก็จะไปย่นไปเหนอะอยู่ตรงนั้น นะฮะซึ่งเมฆพัดเนี่ย ในอดีตตำราที่ได้มานะครับเป็นตำราเดียวกัน เป็นตำราเดียวกันในการผสม นะครับโลหะ นะแล้วก็ทำออกมาฉะนั้นเมฆพัดในอดีตเนี่ยเขาจะเป็นสูตร เดียวกัน เนื้อเมฆพัดไม่ได้มีขายตามร้านวัสดุร้านโลหะไม่มี นะครับเมื่อได้สูตรเดียวกันทำออกมาปุ๊บนะพระก็จะเนี่ยมีร่องรอยความเหนอะนะเมฆพัดเขามี นะ เขาเรียกอะไรนะเวลาผ่านไปหลายๆสิบปีเขาจะมีการแห้ง ของผิว นะครับความเก่าอ่ะก็คือความแห้งความชื้นที่ระเหยออกจาก วัตถุต่างๆใบไม้เนี่ยความชื้นออกไปก็เป็นสีส้มถูกไหมจนแห้งกรอบเป็นสีน้ำตาล งาช้างเนี่ยความชื้นระเหยออกไปเซลล์นอกมันตายก็กลายเป็นสีเหลือง คนเนี่ยความชื้นระเหยออกไปจากผิวหนังก็เหี่ยว สีบ้านเนี่ยถูกแดดส่องความชื้นระเหยมันก็ซีด ฉะนั้นเราไปดูเมฆพัดเก่าๆกัน ลักษณะของเนื้อเมฆพัดเก่า ส่วนผสม เหมือนกันทำจากตำราเดียวกัน2นะระยะเวลาที่ผ่านมาหลายๆสิบปีเป็นลักษณะแบบไหนเมฆพัดถ้าคุณเห็นของจริงแล้วเป็นแล้วเป็นเลย
นี่บอกเจ้าคุณสุนทร
อ่ะโอเค อ่ะอันนี้เจ้าคุณสุนทรวัดกัลยา นะเมฆพัดมีรอยเนอะ เนื้อ นะดำขุ่น หนึ่งองค์ อ่ะเราก็ไปเทียบยุคกับ อ่ะอันนี้พ่อป้องหลุมดิน เห็นไหมเนอะไหมตามซอกเนอะ นี่ตามซอกเดี๋ยวจะมีรอยเนอะ เป็นไงเมฆพัด เหมือนกันไหม เหมือนกัน อ่ะขยับไปวัดอื่นอีก เมฆพัดดูง่ายอ่ะผมจะบอกให้อ่ะขยับไปวัดอื่นอีก นะครับ ขยับไปสักบ้านยาง ต้องแกะไหม เห็นไหมฮะ นี่คือเมฆพัดแท้ นะให้คุณหยิบองค์ไหนมา วาง อ๋อ เดี๋ยวผมเอาถาดเมฆพัดมาให้เลยดีกว่า นี่ นะตามซอก จะมีรอยเนอะ เอาผูกันในรถหน่อยเพราะมันจะติดกับมายี เนี่ยคือเมฆพัดแท้
ดูเนี่ยแห้งๆเหนียวๆแน่นๆนะมองดู
ตกแตกนะครับเมฆพัด เนี่ย ดูให้ชินตาครับ อ่ะเก๊พอเอาเก๊มาเปรียบเทียบกับแท้มันก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น อ่ะอันนี้แท้ก่อน เอานะจะองค์ละล้านอย่างปูนาคก็ด้วยจระเข้หรือองค์ละหลักพันดูแบบเดียวกันเนื้อเมฆพัดนะครับ ไม่อย่าไปดูพิมพ์นะ ครับ พระทำมือไม่มีพิมพ์ครับ ใครดูพระเก่าจากการทำมือได้อันนั้นเพี้ยนครับผมบอกเลยนะ พวกนี้จะ หาข้อสรุปก็จะดูพระไม่เป็นถ้าดูพระเก่าจากการดูพิมพ์ นี่เห็นไหมพออี คราวนี้พอผมต้องเอาของใหม่ให้เพื่อนๆดูแล้วล่ะ ของใหม่ก็ประมาณนี้ นี่คือของใหม่ อันนี้ประมาณปี30เห็นข้อแตกต่างไหมเพื่อนๆสดกว่า ก็ยังย่นนะผมต้องบอกก่อนว่าก็ยังย่น นะเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันเห็นไหม แต่เขาจะวาวกว่า ยังไม่แห้งอ่ะพูดง่ายๆนี่ใหม่ นะถ้าเก่า นี่วางลงไปปุ๊บ แห้งกว่า นะครับอยากมีพระแท้ใส่ วิธีการทำอย่างแรกก็คืออย่าเอาเงินไปซื้อพระเก๊หมด พอเวลาเจอพระแท้ไม่มีตังค์ซื้อ นะครับอยากจะมีพระแท้ใส่ต้องเก็บตังค์ไว้เช่าพระแท้ บางคนเอาตังค์ไปเช่าพระเก๊หมดเวลามีพระแท้มาไม่มีตังค์ซื้อ นะครับอันนั้นไม่ได้ เห็นไหมครับวิธีการดูเนื้อเมกะพัด เราสามารถเปรียบเทียบจากพระไม่ต้องแพงก็ได้ อันนี้เป็นทริคหนึ่งของเมกะพัด นะ โอเคไหมเพื่อนๆเข้าใจยังครับ คือหมายความว่าอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเก่า เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันได้ เนี่ย พออันนี้มาใส่ปุ๊บ ใหม่ ไปด้วยกันไม่ได้ เห็นไหมอย่างเงี้ย ใหม่ พออันนี้มาใส่ไปด้วยกันได้ แต่ให้เอาอันนี้มาใส่ ไปด้วยกันไม่ได้เพราะอันนี้แก่กว่า นะฉะนั้นวิธีการดูเนื้อเมกะพัด ของแท้มีรอยเหนอะ เนื้อแห้ง นะครับออกเป็นแบบเนี้ยจะเรียกดำขุ่นอะไรขุ่นก็ว่าไป เก๊เป็นแบบไหน คราวนี้ เก๊เป็นแบบไหน นะครับ